โอมชานติ วันนี้วันที่ 21 เดือนสิงหาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ได้สาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน โดยการทำตามคำสั่งปีศาจ ลูกนั้นมาเป็นผู้ที่ไร้บ้าน เดี๋ยวนี้โดยการทำตามคำสั่งของพระเจ้า ลูกก็จะไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบ คำถามความหวังอะไรที่ลูกๆควรจะมีในพ่อ และความหวังอะไรที่ลูกไม่ควรที่จะมีอยู่ในพ่อ คำตอบความหวังที่ลูกจะต้องมีในพ่อก็คือ ลูกนั้นจะถูกทำให้บริสุทธิ์โดยพ่อ แล้วกลับบ้านไปสู่บ้านและอาณาจักรของลูก บาบาพูดว่าลูกๆอย่าได้หวังว่าพ่อจะให้พรกับใครผู้ที่ป่วย ไม่มีเรื่องของความเมตตาหรือพรที่นี่ พ่อนั้นมาที่จะทำให้ลูกๆนั้นบริสุทธิ์จากไม่บริสุทธิ์ พ่อเดี๋ยวนี้กำลังสอนลูกที่จะแสดงการกระทำเช่นนั้น ที่ลูกจะไม่แสดงการกระทำใดๆ ที่เป็นการกระทำที่เป็นบาปอีกต่อไป สาระของคุณธรรมจุดแรก แต่ละการกระทำที่ลูกทำควรจะเป็นการกระทำที่สูงส่งตามสีหมัด อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร ให้ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง ให้ทำตามคำสั่งของพ่อเท่านั้น จุดที่สองเพื่อที่จะคงอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา ให้ควงวงจรของการตระหนักรู้ในตัวเอง อย่าได้เป็นเหมือนกับน้ำเกลือ จงให้คำแนะนำของพ่อกับทุกๆคน จงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานมากๆ พรขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเป็นโยคีที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนตลอดเวลา และแทนที่จะขอความเคารพ จงให้ความเคารพกับทุกๆคน ไม่ว่าใครจะให้ความเคารพกับลูกหรือไม่ หรือยอมรับลูกหรือไม่ก็ตาม ลูกก็เพียงแต่ควรพิจารณาบุคคลนั้นว่าเป็นพี่น้องชายและพี่น้องหญิงที่อ่อนหวานของลูก ลูกจะต้องคงความเคารพในตัวเองของลูกเอง และด้วยสายตา และทัศนคติที่เต็มไปด้วยความรัก จงให้ความเคารพในสำนึกดวงญาณอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ การคิดว่าฉันจะให้ความเคารพเมื่อคนนั้นให้ความเคารพเป็นรูปแบบของขอทานอย่างสูงสัก จงเป็นโยคีที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนในนี้ โดยการประพรมเขาด้วยความรักทางจิตวิญญาณ เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ถ้าแม้นใครขว้างหินมาที่ลูก ลูกเพียงแต่ให้อัญมณีกับบุคคลนั้นในการตอบแทน เพราะลูกนั้นเป็นลูกของพ่อค้าอัญมณี คติพจน์เพื่อที่จะนำมาซึ่งการฟื้นฟูโลกใหม่ ให้จดจำสองคำ เป็นเครื่องมือ และถ่อมตน อัจฉะ โอมชานติ